Hello everyone, welcome to English class by Teacher Nest นะคะ วันนี้นะคะครูเนสจะมาสอนเรื่อง Junk foods and healthy foods นั่นเองนะคะเด็กๆ Junk foods นะคะซึ่งแปลว่าอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ คุณค่าทางโภชนาการน้อยนะคะ เป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆสมัยนี้ชอบกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ โดนัทหรือคัพเค้ก ทีนี้เรามารู้จักอาหารขยะกันดีกว่า หรือ junk food นั่นเองนะคะ ที่ฝรั่งเขาเรียกสั้นๆว่าเป็นอาหารขยะที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็จะมีอันแรกนะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะ Next โค้กใช่ไหมคะ ต่อมาพิซซ่านะคะไอศครีมป๊อปคอร์นคัพเค้กเฟรนช์ฟรายโดนัท candy และ lollipop นะคะ lollipop นะคะเหล่านี้เราเรียกว่าอาหารขยะนั่นเองนะคะ Next ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับ healthy foods นะคะ Healthy foods, what does it mean in Thai? แปลว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เช่น ผักผลไม้ธัญพืช พืชตระกูลถั่ว รวมไปถึงโยเกิร์ตหรือชีสเป็นต้นนะคะ มาดูนะคะว่า healthy food เนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะที่เด็กๆรู้จักกันแน่นอนเลยคือบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีนะคะเป็นผักนะคะ กินเข้าไปช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อมา Next milk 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 ก็คือนมนั่นเองนะคะ ต่อมา orange orange นะคะ เป็นการให้วิตามินซีกับร่างกาย Next water water นะคะ water นะคะ เป็นน้ำ Next egg egg ไข่ strawberry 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 นั่นเอง ต่อมา corn corn ข้าวโพด Next carrot carrot นะคะ อาหารเหล่านี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ผักผลไม้กินทุกวันมีประโยชน์นะคะ ทีนี้คุณครูจะพามาดูการบ้านของเราวันนี้นะคะ การบ้านก็คือง่ายๆเลยค่ะ ให้นักเรียนแยกประเภทอาหาร junk foods and healthy foods ให้ถูกต้องลงในตารางที่ครูกำหนดให้ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็แค่ลอกลงไปได้เลยนะคะ วาดภาพให้ถูกต้อง และนักเรียนก็จะมาแยกอาหาร เช่น อันแรกโคลาหรือว่าโค้ก โค้กเนี่ยอยู่ในหมวดอะไรคะ junk food หรือ healthy food คะ Junk food นักเรียนก็วาดรูปโค้กลงไปใน junk food ต่อมา broccoli broccoli นะคะ อยู่ในหมวดอะไรเอ่ย junk food หรือ healthy food คะ Healthy food นักเรียนก็วาดนะคะ วาดอะไรเอ่ย broccoli นะคะ วาด broccoli ลงไป ทำให้ถูกต้องนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วเจอกันในวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ